Hi everyone welcome to English for g a m u o Channel today I have I have technique to tell how to remember the words m u s t in this s c r i p t can help you สบายดีทุกคนเนาะมันนี้จะมาบอกเกี่ยวกับเทคนิคการจื่อคำศัพท์ที่ได้ร้ายที่สุดเนาะวิธีนี้เป็นการเรียนแบบคำของซึ่ง หลายๆคนเนาะที่อยากรู้วา่าอันตัวเองไปเว้าภาษาอังกฤษบ่ได้เพราะว่าตัวเองบ่ได้คําศัพท์หลายเนาะก็ย้อนว่าเนาะเฮาบ่ได้เรียนภาษาอังกฤษนี่เป็นคําคองเป็นวิธีที่สามารถช่วยทานชื่อคําศัพท์ได้หลายที่สุดซึ่งเป็นจังได๋นันเฮามาเบิง okay. s <S เาาบ่งนํากันโอเคเลสโกเนาะเฮามาเบิ่งเนาะวิธีเรียนภาษาอังกฤษที่ได้เอ่อที่ได้ไว้ที่สุดเนาะเทคนิค Learn English for uh, is faster การเฮียนภาษาอังกฤษแบบคำของเนี่ยเขาจะมาเบิ่งเนาะเฮียนคำศัพท์ทีเขาใช้เวลาประมาณสักหนึ่งนาทีนี่เขาสามารถเฮียนคำศัพท์ได้ประมาณเศร้าคำศัพท์ที่มันเก,กาะก่แก็บเก,กาะไก่กันไปเนาะเป็นจะได้เขามาเบิ่งนกันอ่ามาดอกฟรอกกบซอบเหมาเค้าไรส์ควายพะพะโหลโซสนันโซสนัน กันปืนขึ้นอาตบตาเวอร์เฟอร์นูโดูโทวัวเวสเพชรเผ็ดซีดีกูดฟูดอาหารจานเพลสเคปทัมน้ำวอเตอร์น้ำวอเตอร์เพลหูสู่ส่วนสัตว์ วัดเทมปโฟสี่ลิกสี่คีไรด์ฟลายบินกินอีทมีทแปว่าพบลบมินิทมินัตอ่ามินิทมินับัสอ่ารถเมย์เพลย์ลินวินสนะ พระบุตรคาเลสเฟสน้าพาไนฟ์ไขยเอกเมกฟอกี้เซทเลเวทางต่างดิเฟเรน์เพนบิก In this video is the end. Please press like, share and subscribe for this uh, next time. Hey, ในวิดีโอนี้ <Yeah. S 1> ก็ได้สิสุดลงเนาะฝากกดไลค์ <Yeah. S 1> กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจเนาะถ้าถูกใจก็ขอเชิญหมู่เนาะไปเฮียนมาติดตาม่องของข้าพเจ้านํากันเนาะเอาขอขอบใจ Thank you very much for your watching